มีเรื่องโว้ย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเอาเต้น B-boy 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 ดีกว่า ว่า
ได้อีกดิ
ขอขอขอนึกหนึ่งเพลงทองเอกหนึ่งเพลง
ต้องการอะไรเดี๋ยวพี่ซื้อให้เต้นดู
มอ ต้องการอะไรพี่ซื้อให้
อ่ะเต้นแบบนี้แหละ
นักเลงบีบอยนักเลงบีบอย ทองเอกไปฝึกมาจากไหนไหนบอกพี่ตั้มไหม ทองเอกไปฝึกมาจากไหนบีบอย
ครับ
ไปฝึกบีบอยมาจากไหนอะ ไปฝึกเต้นมาจากไหน หนูไปฝึก
แผ่นแผ่นของพี่ชายครับ
อ๋อเต้นจากแผ่นของพี่ชายเหรอ
แผ่นซีดีพี่แผ่นซีดีจากพี่ชายครับ
อืมสุดยอดจังอะ
ครับ
เก่งมากเลยอะ เต้นบีบอยได้อะแล้วแล้วเบิร์ดเต้นได้ไหมบีบอยอะ
มันต้องเป็นลอยกระทงเพื่อให้มีประทีปครับ ประทีปแปลว่าแสงไฟ
อืม อ๋อเหรอ
ไม่งั้นมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
เหรอแล้วต้องต้องแก้ไขยังไงครับ
จะลอยกระทงวันที่เท่าไหร่พี่รู้ป่ะ
เอ่อลอยกระทงน่าจะเป็นเอ่อพฤศจิกา
พฤศจิกา
เออ
หมอเขาจะพาเราไปลอยไหมครับ
พาดิพาเดี๋ยวพี่ตั้มพาไป
ผมต้องรดน้ำใส่กระทงสามทีผมถึง
โอเคแล้วแล้วถามถามนี่ทำไงเขาจะหายเนี่ยมาเขาเอก
ต้องมีผู้หญิง ต้องมีหมอ
อืม
ต้องมีเพื่อนเต้นบีบอย
เหรอ
ต้องลอยกระทงที่สำคัญสุดลอยกระทงครับ
เหรออ๋อต้องรอลอยวันกระทงให้เขาถึงหายใช่ไหม
ใช่ครับ กระทงช่วยได้เยอะครับบอกให้
อืมแล้วทองเอกจะสอนเบิร์ดเต้นบีบอยไหม
คอนครับ
พี่บอกหมอให้หน่อยได้ไหมว่าซื้อใบตองซื้อต้นกล้วยมาทำกระทงกันเองเลย
โอเคเพราะ
เข็มหมุดอะไรพวกเนี้ยต้องพร้อม
มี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 ในในในสวนหมอปลามี
บอกว่ามาทำเองเลยนะครับ
อ้าวได้ได้ได้
แล้วไปลอยด้วยกัน
โอเค แล้วเราจะช่วยทองเอกยังไงครับ
ทองเอกจะให้กูช่วยมึงยังไง
อืม เบิร์ดต้องรักเพื่อนด้วยนะ
ร้องเพลง
นะมันไม่กลัวเลย
เหรอเออ
แต่ถ้ามันไหนลองชกเราดิชกหน้าเราดิ
เบาเบาเบา
เอาเอาเอาแรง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 
เบาเบาๆไม่เอาไม่เอาแรงๆเอาเบาๆ โอเคแค่นั้นพอเราอยากจะ
โอ้ฟันผมเพิ่งถอน
<laughs>
ข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้
แล้วไปให้เขาชกทำไมอ่ะ
ข้างนี้ข้างนี้
เอาข้างนี้เอาเบาๆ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 นิด
เคย เคยถามผมถามมันว่า
อ่า
อยากมีเรื่องไหมบอกไม่เอามันไม่ดีทำร้ายคนอื่นไม่ได้
อ๋อ
มันบอกแบบเนี้ยครับ
ก็ดีแล้วไง
แล้วแบบนี้ไม่ใช่ลูกผู้ชายนะครับ
ลูกผู้ชายไม่จำเป็นต้องมีเรื่องหรอก
ลูกผู้ชายกระทิงแดงคนนี้ครับ
อ๋อจะต้องแบบเบิร์ดใช่ไหม
ใช่ครับ
เบิร์ดอยากมีเรื่องเหรอ
อยากเป็นนักเลงครับ
อยากเป็นนักเลงไหนขอคำคมนักเลงหนึ่งหนึ่งอันหนึ่งหนึ่งประโยคเอ้
มีครับ
อ่ะบอกชี้หน้าด้วยแล้ว
ใจต้องนิ่งวิ่งต้องไว
อันนี้มันคำคมมันใช้เกิดแล้วขออันใหม่ได้ไหม
อันใหม่ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วอ่ะหมดเลยแล้วต้องต้องเอกกินข้าวยัง
แล้วครับ
กินกับอะไรหนูกินอะไร ฮะ
ข้าวผัด บอกเขาไปดิ
ผัดครับ
อ๋อข้าวผัดเหรอ
จำไม่ได้
ครับ
จำไม่ได้เลยเหรอ
ครับ
มันกินแต่ละวันมันกินนู่นกินนั่นกินนี่จน
อืม จำไม่ได้แล้ว
หลายอย่างเกินไปครับ
เบิร์ดก็ช่วยเตือนเพื่อนหน่อยดี
อยากกินซุปไก่ มันขอซุปไก่ผมพี่
แล้วแล้วกินไปยัง
ผมไม่ให้แม่ผมส่งมา
แล้วอยู่ไหนอะเก็บไปยัง
อยู่บนห้องครับ
อ๋อซุกไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปไปขโมยเอานะ
เดี๋ยวพี่เขาพี่เขามีซุปไก่ไปขอได้
พี่มีพี่มีซุปไก่เดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้
อืม
เดี๋ยวพี่ให้ทองเอกกิน ทอง
อยากกินกี่ขวด
ทองเอกอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามสิบเป๊ะครับ
สามสิบเป๊ะเลยเหรอ
อืม
ครับ
อืมทองเอกชอบชอบเบิร์ดไหม
ชอบครับ
เบิร์ดขี้แกล้งไหม
ไม่ขี้แกล้งครับ
เบิร์ดไม่ขี้แกล้งเลยเหรอ
ครับ
ทำไมชอบเรียกเราว่าซับ ถามหน่อย ซับเราขอบุหรี่สูบด้วยอย่างเงี้ยทำไมชอบเรียกเราซับ
เออ ทำไมเรียกเขาซับอ่ะในในน้องเอกเล่าให้ฟังนี่ทำไมเรียกเบิร์ดว่าซับอ่ะ
แต่ก่อนเคยเรียกว่าซับครับ
อ๋อแต่ก่อนเรียกเรียกเบิร์ดว่าซับเหรอ
ครับ
เพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะอะไร
ชื่อซับคือทรัพยากรครับ
อ๋อไอ้นักเลงทรัพยากร
กูแต่งตัวแบบนี้นะทรัพยากร
<laughs> กูแต่งตัวแบบนี้ โอ้แบบนี้เรียกทรัพยากรเหรอ
ครับ
อ๋อเลยเรียกทรัพย์เลยเหรอ
เอาซับเลือดให้หน่อยดิ
เอาอีกแล้ว เขาไม่เอา นี่ก็จะโชว์แต่แมงกินฟันเนี่ยแหละ
และซีกใหญ่ด้วยนะพี่
เออตีใหญ่เด้อแล้วเดี๋ยวนี้เป็นไงสบายดีไหมเดี๋ยวนี้เราอะ
หมอเขาบอกว่าถ้าถ้ามาบ่อยๆจะรักษาหาย
อ่า
แต่พี่น้ำฟ้าเนี่ยบอกถอนเลยค่ะ
อืม
ก็เลย ฉีดยาชาทันเนี่ยหยิกยังไม่เจ็บเลยพี่หยิกได้เลยชกได้เลยหยิกได้เลย
อืม
หยิกไม่เจ็บเลย
เหรอ
หยิกได้เลยพี่หยิกไม่เจ็บ
อืม
หยิกได้เลย
อืม
แล้วจะ
แล้ว เรามีแนวโน้มว่าจะจีบสาวดูท้องเอกเป็นท้องเอกมองอะไรอะ
ใครอะใครอะพี่ใครอะ
ไหนอะ เมื่อกี้มีอะไรนะ
รถที่จากราชบุรีเอาข้าวหมูแดงมาให้หนึ่งร้อยกล่อง
เหรอ โอ้โหแล้วพี่ตั้มเห็นได้กินเลยล่ะ
อยู่อยู่โรงครัวครับ
ที่หลังมีอะไรไม่เผื่อพี่ตั้มบ้างดิเก็บไว้พี่ตั้มบ้างดิ
อยู่โรงเลี้ยงถ้าพี่อยากกินผมจะเซฟมาให้
อ๋อ เออมันต้องอย่างนั้นแหมเราพี่น้องกันมันต้อง save ให้ลูกพี่เออให้พี่ตั้มบ้างดิ
กะเพราหมูแถวนี้พี่กินทุกวันไม่เบื่อเหรอ
เบื่อดิ
เอ้า
ก็ทำไงได้อ่ะ
โทรสั่งพิซซ่ามาแล้วด้วย
อ่าเดี๋ยวกินพิซซ่ากัน ท้องเอกกินพิซซ่าไหมลูก
กินครับ
เมื่อวานได้กินกี่ชิ้น
เหรอ เมื่อวานได้กินกี่ชิ้น
ชิ้นเดียวครับ
ไม่เชื่อ
สองชิ้นครับ
ไม่ไม่เชื่อพี่ตั้มให้ไปตั้ง
ไอ้นี่
สองชิ้นครับ
หลายชิ้น
อยู่ข้างใน
อ่า
อยู่ข้างใน อืมไม่อยากจะพูดขนมปังชิ้นเดียวขออีกได้ไหมเราอยากได้
เหรอ
แล้วมันเขาก็ให้มันเกินหนึ่งชิ้นนะพี่
เหรอ อ๋ออยู่ข้างในเราก็เดินตลอดเลยเหรอ
ครับ
ทองอยู่อยู่ข้างในทองเอกพูดเก่งไหม
มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ
เหรอ
เพื่อนขอบุหรี่สูบตัวซับ พาเราไปข้างนอกหน่อย
เหรอ
อืมมันพูดแบบเนี้ย
เหรออ๋อเขาเรียกเบิร์ดว่าซับเหรอ
เออเรียกผมซับ ทรัพยากรไม่เข้าใจจริงๆเรียกเราซับคืออะไรถามจริงๆ
ซับ อันนี้
พูดตรงๆพูดตรง
เคลียร์ใจกันเลยเคลียร์ใจกันเลยเออทำไมถึงเรียกซับ
ทรัพย์ออม ออมทรัพย์ไม่ใช่เหรอ
ๆออมทรัพย์ธนาคาร
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อเห็นเบิร์ดเป็นธนาคารเหรอ เรียกออมทรัพย์เลยเหรอ
ครับ
อืม
คุ้นๆอย่างนี้ครับ
อ๋อคุณอย่างนี้เลยเลยเรียกทรัพย์
ครับ
สรุปเป็นทรัพย์อะไรเบิร์ดเคลียร์หน่อยดิ
นี่ ต้องกระตุ้นหน่อย
เอาอย่าไปตีเพื่อนแมวแมวอย่าไปตี
เอาเป็นไงหายไหม
หาย
ตื่นไหม
ตื่น
อารมณ์ดียัง
อารมณ์ดี
<laughs> หน้าตาแบบเนี้ยนะ
การมะยมฟาดเจ็บเลยพี่
เออ อารมณ์อารมณ์ดีไหนอารมณ์หน้าอารมณ์ดี เสียใจ
ถือ
หน้าเสียใจ หน้าเสียใจทำไง
คาบไว้และ
ดีใจ ดีใจเสียใจจะคาบทำไมไปเชื่อเบิร์ดทำไมเอาออกโถเบิร์ดเบิร์ดปั่นเบิร์ดแกล้งเพื่อนน่ะ ไอ้ซับ เรียกซับได้ป่ะเบิร์ดพี่เรียกซับได้ไหม
ผมไม่ชอบชื่อซับ
ชอบไหม
โหเหงื่อแตกพี่ตั้มเหงื่อแตกไหลโจ๊กเลย
อืม เหงื่อแตกดิก็ถ่ายอยู่ยืนทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย
พัดลมก็มีข้างใน
ไม่เอาเราไม่เป็นไร เราจะร้อนไปด้วยกันจะได้ผอมๆไง เอาดูมองอะไรเนี่ย
ดูเลยนะครับ
ทองเอกมองอะไร
ทำไมครับ
อ๋อทองเอกมองต้นไม้จะกินต้นไม้เหรอ
ต้นมะม่วง
มะม่วงป้าเดี๋ยวไม่ใช่นี่ต้องหูกระจง
ถามหน่อย วัดเราอยู่อยู่ด่านอะไร ด่าน
ไม่รู้
ด่านอะไรด่านมะ วัดวัดท่าโพอยู่อำเภอด่าน
ดามกา
ด่านมะขามเตี้ย
<laughs> ด่านปากกา
ดามะขามเตี้ย
เออไม่จำได้เหรอ
อ่า
ด่านมะขามเตี้ย ตำบลด่านมะขามเตี้ยผมบอกเจ้าของวัดเลยนะ
อืม เหรอ
ไม่มีด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ยตำบลก็ไม่มี
ไม่มีไม่มีไปเนี่ยเขาไปแล้วไปไปเราเดินนู้นดีกว่าไป